อ้าวสวัสดีกาฟิล
สวัสดีครับ
กาฟิลวันนี้คล่องเป็นวันที่เท่าไหร่แล้ววันนี้
โอ้วันนี้ได้2 วันแล้วครับนี่
3 วัน
2 วันครับ
วันที่3แล้ววันนี้
ครับวันที่
เป็นอาจารย์ของฮิวโก้อยู่ป.3 กาฟิล อ่ะสวมหมวกกันน็อกให้เรียบร้อย วันนี้กาฟิลจะมาโชว์สเต็ปให้ ฮิวโก้ดู ฮิวโก้ก็เป็นแล้วล่ะแต่ว่ายังไม่คล่องเนาะเหมือนอาจารย์กาฟิล
นี่ก็ต้องใส่
นี่ มีถุงมือมาด้วยขโมยถุงมือพ่อมาบ่
ของผู้
ของคู่เอาไปไว้หมองเก่าไหน
ครับ
ถุงมือคู่บ่
ครับ
เออ นะ ใส่แล้วก็หูจะเก็บ ก็ นี่เลย มัดให้เรียบร้อย
ก็มาดิ มา อันนี้คือกำลังเสริม
ตัวนี้มัน เริ่มเก่าแล้วล่ะมันเป็นเครื่องมือสองครับเอามาทดสอบ ใช้งาน แต่ว่ามันก็พอเล่นได้เอากาฟิลมา ก่อนเลย นี่ เริ่มแสดงท่าทางได้แล้วโอ้โห ยกล้อได้ด้วยใช่ไหม เออ ยกดูสิ ไปนู่น ไปนู่นเลย ฝึกวันที่3ถือว่าได้ขนาดนี้สวัสดีครับ ถือว่าสุดยอดแล้วอ้าวไปเรื่อยๆ
มาลงนี่ได้ไหมครับ
ไปถนนไปก็ได้ถนนก็ได้อ้าว ไปได้ไหมนี่พา ไปได้ไหม โอ้วันนี้ข้ามได้แล้วครับ นี่เลยไปเลยไปตามถนนเลย มัน เอาไปถึงรถครูแล้วก็กลับมา อย่างเร็วเด้อ นี่กาฟิล สุดยอดครับ เขาหามาเล่นเองครับ ถือว่าได้มาฝึก กลับมา อ้าวเร็วเลยนะเร็วเลยทีนี้เร็วมาเร็วเลย โว้คล่องแล้วครับ สุดยอดนะครับทรงตัวได้ดีแล้ว มาเลยมาเลย ยกล้อ เอาใหม่ข้ามน้ำให้ได้
ทำน้ำ
ข้ามน้ำให้ได้
ยังไม่คล่องครับ
ไป
ผมข้ามน้ำได้
นี่เอาเล็กๆนี่ไป นี่คือกาฟิลโอ้ย ยกทั้งสองได้ไหมยกสองขาได้ไหม
หนูได้
ฮิวโก้ก็เก่งนะครับ ตอนนี้ที่ทำได้ก็มีอยู่2 คน กาฟิลอยู่ป.4 นี่อาจารย์ได้แล้วอาจารย์ฟิล ฝึกวันที่3เท่านั้นเองนะครับนี่3 วัน ทำได้ทรงตัวได้ขนาดนี้ ถือว่าคล่องแล้ว ตอนแรกๆนี่ยังทรงตัวไม่ได้เนาะกาฟิลเนาะ นี่มีเบรกด้วยนะครับรู้จักเบรกด้วย เรียนรู้ผ่าน การฝึกทำ ฝึกหัด ด้วยตนเองครับนี่ เอาระวังความปลอดภัยก็พอเนาะ ฮิวโก้เอาทีนี้จะให้ฮิวโก้ ลองเล่นดูย่างเดี๋ยวถุงมือ ต่อไปให้ฮิวโก้ครับ
สับกระโดดสับกระโดดทำอย่างนี้แล้วก็ปึ๊บ
ฮิวโก้ ฝึกเมื่อวานก็ฝึกแล้วใช่ไหมเมื่อวานนี้ วันนี้วันที่2ครับ
นี่ก็ฝึกง่ายมากครับ2 วันสิ
2 วัน เดินได้เลย
วันเดียวก็
เดินได้คล่องเลยนะครับ โอ้โหเดี๋ยว <laughs> นี่คือต้องระมัดระวังนะครับตอนนี้เขาจะผาดโผน ยังผาดโผนไม่ได้
แล้วต้องจับเขาไว้ด้วยครับ
ใส่ดีๆก่อนเดี๋ยวมันพลิกเดี๋ยวเจ็บ นี่ก็เป็นการฝึกก็จะประมาณนี้
ต้องกระโดดเฉยๆไม่ต้อง
กลับไปกลับมา
ก็ได้
กลับไปกลับมาได้ มาเลย
ตรงนี้เราลง
โอ้โห ฮิวโก้ทำได้เว้ยฮิวโก้ ไปถึงนู่นไปถึงนู่นค่อยมา ไป
นู่นก็
ถึงสามแยก
อ้อม สามแยกแล้วก็อย่าตกคลองไหน เบรกแล้วตอนจะลงคลองอ่ะ
สอนวิธีเบรกหรือยัง
เบรก ตอนจะลงคลองบอกว่าเบรก
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวโอ้ โอ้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  ยังประคองตัวได้ ยังมาได้ครับถือว่า เอาตัวรอดได้ ฮะ เก่งมากครับเก่งมากฮิวโก้ มาเรื่อยๆมาทางนี้ฮิวโก้
โค้งโค้ง อ้าวไม่เบรกล่ะ
เดี๋ยวไปจอดตรงนู้นเนาะ
ครับ
เอาไปจอดที่เดิมไปจอดที่เดิม วันนี้เราก็เล่นกัน ประมาณนี้ก่อน สุดยอดเลยนะครับเดินได้อย่างนี้ มีใครเป็นบ้างครับฟิว
ฮิวโก้
ใครอีก
พบเริ่ม
เอาพบเป็นไหม
ยังไม่เป็นเลย
เอาพบก็พอได้อยู่แต่ว่ายังตัวเล็กอยู่ อันนี้มันใหญ่ขามันเล็ก
เอามันถอดออกทำไมอ่ะ
เอาโอเค เอาพบกันเพียงแค่นี้ก่อนฮิวโก้มาขอบคุณครับ ขอบคุณกาฟิวอาจารย์กาฟิว เอาพบกันแค่นี้ครับ